ตำรวจสายตรวจรถจักรยานยนต์สถานีตำรวจภูธรอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีรับแจ้งจากหน่วยกู้ภัยร่วมกตัญญูมีเหตุควายพลัดตกบ่อน้ำโบราณตรงข้ามตลาดนัดคลองถมประจันตคาม ห่างจากถนนสายสุวรรณศร ประจันตคามกบินบุรีหรือสายสามสิบสามบ้านเกาะยางหมู่เก้าตำบลโพงาม จึงประสานรถกระเช้ารถบรรทุกน้ำดับเพลิงของหน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลโพงามและอาสาสมัครกู้ภัยร่วมกตัญญูช่วยเหลือ ที่เกิดเหตุห่างจากถนนสายสุวรรณศรลึกเข้าไปห้าร้อยเมตรเศษเป็นทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์เก่าท้ายหมู่บ้านใกล้กับหนองน้ำสาธารณประโยชน์
ตอนนี้กำลังเติมน้ำเข้าบ่อนะครับ
สภาพรอบๆรกไปด้วยหญ้าพบควายไทยเพศเมียอายุแปดเดือนตกลงไปในบ่อน้ำโบราณที่น้ำครึ่งบ่อขนาดบ่อกว้างประมาณเมตรครึ่งใช้สำหรับอุปโภคและการเกษตรแบบเก่าดั้งเดิมของชาวบ้าน
กำลังเติมน้ำเข้าบ่อเพื่อที่ให้น้ำเต็มและให้ควายขึ้นมา
ใช้ไปแล้ว เพราะในปัจจุบันใช้ประปาหมู่บ้านเป็นส่วนใหญ่ ทราบชื่อควายชื่อเจ้าสุข ที่เจ้าของพามาเลี้ยง กำลังส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากคน ส่วนเจ้าของทราบชื่อต่อมาคือนายบุญเหลืออายุเจ็ดสิบสามปี ต่อมารถน้ำของฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลโพงาม มาสูบน้ำใส่บ่อน้ำให้เต็มปากบ่อเพื่อให้ควายลอยขึ้น
เดี๋ยวรอเตรียมก่อนรอเตรียมก่อนขึ้น
ซึ่งจะง่ายต่อการช่วยเหลือเพราะควายน้ำหนักมาก
แป๊บนึง
จากนั้นได้นำเชือก
เหยียดลงมาเอา
มาผูกแล้วช่วยกันดึง ทั้งชาวบ้านกู้ภัยตำรวจช่วยกันประมาณ ห้าถึงหก คนใช้เวลานานประมาณ
บอกแล้วเอามา
สามสิบ นาที
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สามารถพ้นอันตรายท่ามกลางความโล่งอกของทุกๆคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเอาขาไปก่อนขาไปก่อน
เดียว
ไปฟังคนลงไปฟังคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออขาไปก่อน ผมว่ามันขึ้นไม่ได้หรอกผมว่าต้องเอาอะไรผูกคล้องมันต้องพยุงมันขึ้นก่อนเอาขามัน ปิดน้ำ ปิดน้ำ ขึ้นหนึ่งเอาขึ้น หนึ่ง ขาข้างนั้นมาเอาขาข้างขึ้นครับขานู้นดึงขาขึ้นเลย เอา เออ
ยังไงคะ
เอ่อมีคนประชาชนก็ขี่รถมาตามมาแจ้งที่ศูนย์ครับ
อืม
แล้วผมก็ประสานรถรถน้ำเทศบาลโพงาม ให้เอาน้ำมาเติมเพื่อช่วยควายขึ้น
เติมอะไรคะ
เติมบ่อเป็นบ่อน้ำเก่า
ทำไมถึงต้องเติมคะ
ให้ให้มันควายตัวควายมันลอยขึ้นมา
อืมให้น้ำมันเยอะแล้วควายมันก็ได้ลอยขึ้นมา อันนี้เป็นหลักการใช่ไหมคะในการช่วยเหลือสัตว์เนาะอันแล้วควายอันนี้กี่จำนวนกี่ตัวคะ
ตอนนี้กำลังเติมน้ำเข้าบ่อแล้วครับ
ตัวเดียว
ตัวใหญ่ไหมคะ
ไม่ไม่ใหญ่เท่าไหร่
เพศผู้หรือเพศเมียคะ
ไม่แน่ใจ
แล้วนานไหมคะที่ช่วยเหลือคือสำเร็จอะค่ะ
กำลังเติมน้ำเข้าบ่อเพื่อที่ให้น้ำเต็มและให้ควาย
ประมาณสาม
อ๋อ
ขึ้นมา
อ่าเอาน้ำมาเติมแล้วก็เลยช่วยกันใช้วิธีการยังไงคะ
น้ำเติมให้มันขึ้นแล้วก็ช่วยกันดึง
เอาเอาอุปกรณ์ค่ะ
เชือก
ดึงเชือกมันไว้ดึงเชือกมันไว้
ค่ะ
สองคนประมาณห้าคน
ค่ะแล้วน้องอะไรคะเนี่ยค่ะน้องชื่ออะไรคะ
นภัสพานะจิ
ธนพัฒน์
ครับ
เดี๋ยวรอเตรียมก่อนรอเตรียมก่อนขึ้น
มนกิจ
พานะจิ
อะไรนะ
แป๊บนึง
พานะ
อายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
เหยียดกันมาเอาออกแล้วเอามาเดี๋ยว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 เออเอาทับก่อนทับก่อน
มานิสนับปุนรายงาน กู้ภัยร่วมกตัญญูถ่ายภาพจากจังหวัดปราจีนบุรีครับ
เอาขามัน